ครั้งที่19วันที่28พิศกา68อีพีสองบทสวดยุรชยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะรัตนะแตยะธรรมิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะชักุโลกาคัมพีรักกาสัมพุทธาภูตุงคังคา,งคา จะสัพพมาชัยยะปสิจิภะวันตุเตชัยยะชัยยะทาระนิธารณีอุทธิอุทธีนาธีนาทีชัยยะชัยยะขะคนละคนลัะนิสัยนิไรสายเสนาเนรุราชพนนรชีชัยยะชัยยะคำปีละสงปีนาเคณทัศนาขีปีศาสจัตภูตารีชัยยะชัยยะทุนยิปตาโรคีชัยยะชัยยะสิงขีสุธา ชาณะุกชาชยะชยักวัลุนนมุมขะสังตราชยะชยักจำปาทินาคุลลขันทกชยะชยักขจคนนักตุรงสุกะระปุชงสีหะพยักขะทีปาชยะชยักวัรุนัมุขะยาตาจิตตจิตะเสนาดีกุณะสุทธิหนอดีชยะชยักสุขาสุขาชีวีชยะชยักะรณีตะเด สัทธาสุชัยยาชยัตชยัตทรณีสารินสัทธาชยัตชยัตมังกราปัญญาพระวัเกชยัตชยัตวัลุนยัยกเกชยัตชยัตรักษสีสุรพุทธเตชาชยัตชยัตพัมเมทัคนาชยัตชยัราชาธิราชชัยชยัตชยัตปัตถวิงสัพพังชยัตชยัตอัพรหันตาปเจกพุทธสาวังชยัตชยั พระเสุโรพระโรหะินเทวายชยชยะพัมมาสุรัโขชยชยะนาโควิรุณาโควิรูปโคจันทิมาละวิอินโทจจเวนะเตโยจะกุเวโรวัตุโนปิจากอคิวาโยจะปาจุโหปุมาโรทัตรัตโกอัฐารสศมหาเทวาสิทธิตา ภาษาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพภาชัยยะาโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจักสังโูจัตทัสะปาโรจักชัยกังเอเตนะชยยะเตเชนะชัยชยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโอตุเตชัยยะมังคลัง ชโยปิพ er ุทธะสิติมโตอยังมาราศจัปปาปิมโตปะตาชโยภุโคสยังโผล่ทิมันเตปะโมทิตาชยัตถาธรรมะขนามะเหสิโนชโยปิพุทธะสิปิมโตอยังมาราศจัปปาปิมโตปะตาชโยภุโคสยังโภล่ทิมันเตปะโมทิตาชยัตถาอินทะขนามะเหสิโนชโยปิพุทธะสิปิมโตอยังมาราศจัปปาปิมาโตปะตาชโย ุ <ider> ู้โกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยัตถาเทวขนามะเหสีโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารสศจะปาปิมโตปะราชโยผุกโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยัตถาสุปันนคขามะเอสีโนชโยปิพุทธะสิฎิมโตอายังมารสศจะปาปิมโตปะราชโยผุกโกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยัตถานาคขนามะเอสีโน ชโยปิดพุทธสาสิธิมโตอายังมารสัจ์จะปาพิมโตปะราชโยภุกโคสยามโพทิมัเตปะโมติตาชยัสทาสัพัคมนามเหสีนงจะยันโตโตทิยาโมเรสักยานังนันทิปัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชักมังคเรอปราชิตาปัญลังเกสิเสปะัพิปุกเร พ้าพเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมติกสุนักขตังสุมังครังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโตจัสุจฐันงระมาจริสุปัททกินังกายะกัมมังวาจากัมมังปัททกินังปัททกินังมโนกัมมังปนิจิเตปัททกินาปัททกินานิกัตตวานะังพันตเถปัททกินเณเตอัฏฐลธาสุกิตาวิุณหะพุทธศาเสนอัโขคาสุก ai, ิตาโอทะสหะ สัพเพหิยาติพิสุนันตุโฟโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาทีขายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุทินาสาสนังยากาจิตป,ปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเบตุมโนรถฐายุตะกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุป,ปัถวาเตสังนิวาเรนตุจักสัพปทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาอรหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอววเมสุตังเอกังสยัยภควาสาวตยังวิหารติเจตเนอนากะปิณทิกัสอารามีตตะโคภควาพิคูอามันเตสิภิกขวติภะตันเตเตปิ ภูพักะวะตโตปัจจัโสสุภักะวาเอตัตะ,ะวจะอุปาทาวาภิกเขเวตถาคตา,านังอนุปาทาวาตถาคตา,านังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมะอิยามตาสัสเพสังขาราอนิจาติ ตัตถาคโตะอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเตติวิวารติวิภัจจติปุตตานิกโรติสเพสังคาราอพิจาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาถาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยามตาสเพสังคาราทุกขาติตัตถาคาโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิ ิสามพุทธิวาอภิสมเมตตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาติวิภัชติกุตตานิกโรติสเพสังขาราตุกขาติกุปาทาวาภิกเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาตุธรรมมติตตาธรรมนิยามตาสัเพธรรมมอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวะอภิสเมตวะอจิขติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิปะติวิภัชติอุตตานีกับโรติสเปธรรมมาอนัตตาติอิทัมโมจักภควะอัตตมนาเตปิกุปภควะโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพัะเทกับพระตักคาถาอตติตังนานวาขมยยะ นักปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาตาีตังปะฮีนันตังอปัตตนจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถะวิปัสสติอสังหิรัง อสังอุปังตังวิทามนุพรูฮหเยผู้ใดเห็นธรรมอาจเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นครอนแกลนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะรักนังสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นักิโนสังครังเตนะมหาเสเนนะ มัจจุนาเพราะการติดเพียนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนาบากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะะมะตันิตังตังเวพัตเกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุมีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวกปัจ,จเวขนาสัพเพสังขาราอภิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูรทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไในที่ยังเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูรทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอักทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมารณาะความตายเป็นของยั่งยืนอักวสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปัปิโยสานังเมชีวิตต่ง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดนอชีวิตต่างเนอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมร่างเนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวทอายังกายโยอ,อจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนขันปาสจากวิญญาณฉุดโสอันเขาทิ้งเสียแล้วอปจิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่น,นดินกะดินขรังอิวา ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนพืนนิรภัทถังหาประโยชน์นี่ได้อภิจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวิยธรรมมิโนโความมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมราอุปชิตวานิกรุตจังติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสสมสุขโขค,ความเข้าไปสงบระลักสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะสัตทั้งหลายทั้งบวงกําลังตายอยู่มะเริงสุจ,จะมริตเสรที่ตายแล้วและกาลังจะตายตะเถวาหังมริตสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบอสวดเมตายอย่างกินจิ ยังกินจิอุสลังกำมังสัพเพหิพระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุกโตเยเทวาอัตตมิธานีอัติกตาทีขายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปะมุนจันตุปาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพญาติกา สุขิตาหงตุทุกขาปะมุญจาตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหงตุทุกขาปะมุญจาตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาหงตุทุกขาปะมุญจาตุสัพเพนักขตาสุขิตาหงตุทุกขาปะมุญจาตุสัพเพเทวาสุขิตาหงตุทุกขาปะมุญจาตุสัพเพสามะตินังสัมิชันตุโวบทสวดอุชาหลวงปู่ทวด นโมโพธิสโตขันติมายะอิปปภควานโมโพธิสโตขันติมายะอิปปะคะวานโมโพธิสโตขันติมายะอิปปภควาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสีถูเปคะเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะธาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกะรนเตทะวิหารอันเตเร เจลาจะมัชฌาณวกาจกพิกโวสารามิกาฐานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภระวันเตชะราผุชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยายาณิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขะสะกโรตุสังขยัง ฐานุกิดังสตังธรรมโมธรรมัท,มมทราจชุคราสังคโคโหตุสมัคโควะอัคไยยจักรอิยยตายจักรอัมเหระปรกะตุสัตธโม,มสัพเพปิธรรมะจาริโนพุติงสัมปาปุเนย,ยามะธรรมเมาฤยปะเวทิเตปสัสสญนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาเสนสัมมาทารังประเวชันโตกาเรเทโอปวัปวสสตุพุทธิ พาวัยสัตตานังสัม,มิทังเมตุเมทะนิมมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเนระราชานโนประชังรักขันตุสัตพธาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขา,ขา,พ,ยาพยาปัตตาเจนิพยาโสก,โกปัตตาเจนิโสกโอตุสัพเทปิพานินโน เอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปัทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทยะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจจตุเทวะตาคตาสุมังครคาถา โหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลัตตลังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิลัตตลังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิลัตตลัง สัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกนันตะยังพลังอันตาลันจักเจเจนะรักขังปันธางิสัพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกนันตะยังพลังอันตาลันจักเจเจนะรักขังปันธางิสัพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกนันตะยังพลังอรันตาลันจักเจเจนะรักขังปันธางิสัพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกนันตะยังพลังอรันตาลันจักเจเจนะรักขังปันธางิสัพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกนันตะยังพลังอันตาลันจักเจเจนะรักขังปันธางิสัพโส สัพเพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะกเตเจนะรักขังปันธาวิสัพโซสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะกเตเจนะรักขังปันธาวิสัพโซสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอันตานันจะกเตเจนะรักขังปันธาวิสัพโซสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะัำพลังอันตานันจะกเตเจนะรักขังปันธาวิสัพโซ ด่วยน,นาแห่งดุญส่วนที่ข้าพเจ้าได้ส่วนสัตยาิยพักผู้คนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าทิฏวายเป็นพระราชส่วนแต่ส่วนหนึ่งแต่แหงเก้าสิบเพระองนชาติพระราชนี้พันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลัยขออนุสงแห,ญหญ่งบุญส่วนนี้จงเป็นสัพพะสุญคนแก่ข้าพเจ้าแห่งแค่าขาพอดภไปจากทุกโศกโรคภัยอันตรายั้งปวงให้มีแรงใดได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสาอาชีพผันรอบรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อันุโมทนาสาธุการในบุญสมนี้โรดประสิทธิ์ประสานพรน้องทรงอนุภาพแห่งคนไปสู่วัฏบมคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุคนตงปวงที่สามสิบหงค์เร็กได้จัดสร้างขึ้น ให้เพียมด้วยทุกทางภาพเทวันภาพและอิทางภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำานวยผลไปให้เป็นสินมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการทือ